ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำ คีย์บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นของ Casio นะครับ Casio ยี่ห้อ Casio ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ดับเบิลยู เค เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม ตัว ดับเบิลยู เค เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้ก็ถือว่าถ้ามองมองแล้วนะครับ เรื่องของออปชันนะครับ ลูกเล่นของ ดับเบิลยู เค เจ็ดพันห้าร้อย นี่ผมถือว่า สุดยอดนะครับ เทียบเท่ากับตัว สูงๆของ Yamaha พอได้เลยนะครับผม ทำไมล่ะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถแต่งจังหวะไทย หรือว่าแต่งจังหวะอื่นๆที่เราต้องการได้ในตัวนะครับ แต่งแล้วเก็บไว้ในเครื่องใช้ได้นะครับผมได้เลยนะฮะหรือจะเอาไป โหลดใส่ card reader เก็บไว้ ใช้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็รองรับจังหวะนอกได้ถึง ร้อยจังหวะนะครับถ้าเป็นจังหวะไทยที่แต่งมาต้องเป็นไฟล์ เอ ซี เจ็ด นะครับตัวนี้ นะฮะแล้วก็มีปุ่มนี่ครับ Drawer Organ Mixer นะครับตัวนี้เอาไว้ทำไมก็คือ ถ้าบางทีพวกโทนเสียงต่างๆที่เราอยากให้มันออกแบบคล้ายๆเสียงหมอลำอะไรครับเสียงลำซิ่งอะไรไหมครับเป็น sound พวกนี้ฮะ sound พิณ sound อะไรเราก็มาปรับจากออร์แกนพวกนี้นะฮะใช้เล่นนะครับผมก็จะออก นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ intro เนาะมันเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมจะผ่านไปเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ Bank Station นะฮะตัวนี้ เราจะโหลดเอาจังหวะกับโทนมาไว้ตัว Bank Station นี้นะฮะ ตัวนี้ได้ถึงสิบหกแบงค์นะครับนะฮะเก็บได้เยอะมากเหมือนกันเลยนะครับผม โหลดมาใช้งานเพื่อคล่องตัวในการใช้งานนะฮะ เดี๋ยว มาดูกันเลยว่าตัวนี้มัน น้ำเสียงน้ำเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับนอกจากนี้นะก็มีสิบหก track เลยนะครับผม สิบหก track ทาวเสียงนะครับผมเปิดมาแล้ว นะครับ ก็คือถ้าท่านไม่ชอบเสียงอะไรที่เล่นแล้วมันออกเพี้ยนๆหรือว่าจะตัดเสียงอะไรพวกนี้ฮะ ก็มีปุ่มมิกเซอร์ให้ตัดเสียงนะฮะ นะฮะมีปุ่ม record song นะครับอัด song นะครับ ก็คืออยากจะเอาเพลงอัดมาไว้เก็บไว้แล้วก็มาแก้ไข ต่างๆและอีกนะฮะแก้เสียงของมัน นะฮะ ได้เลยนะฮะตัวนี้ถือว่าลูกเล่นชัดเจนนะครับก็ดีจริงๆนะฮะผม แล้วก็มามุมนี้ก็เป็นมุมของปุ่มโทนเสียงต่างๆตัวนี้มีแปดร้อยโทนเสียงนะครับ ครับ สองร้อย ห้าสิบจังหวะนะครับผม เวลาใช้งานเนี่ย มีทั้งพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ตัวนี้นะครับผม card reader นะครับที่ให้มาตัวนี้นะฮะ สามารถโหลดจังหวะอะไรแล้วเอาลงมาเล่นนะครับใส่ข้างหลังนะครับผม นะฮะ เราก็มาดูกันว่าเออ มันทำยังไงก็ใครสนใจตัวนี้ก็ลองดูนะครับเขาก็มีคู่มืออะไรมาให้หมดนะฮะแต่ว่าผมวันนี้คร่าวๆนะครับเพราะว่า ไฟล์ของ YouTube ก็ ไม่อยากทำให้มันใหญ่มันโหลดยากนะครับก็ ถือว่า ดีนะครับเสียง อันนี้ เปียโน อิเล็กทริกเปียโน ออร์แกน กีตาร์เบสนะครับไล่ไปเลยครับตรงนี้เยอะแยะไปหมดนะฮะอันนี้แปดร้อยเสียงนะครับ อันนี้ก็มาดูในตัวของ ตัว MIDI นะครับตัวนี้มันอ่าน ไฟล์ MIDI คาราโอเกะได้นะครับเราก็มาดูนะครับว่ามันเล่นได้ยังไง โอเคท่านสอดการ์ดไว้แล้วก็กดคำว่าการ์ดนะครับ มันจะอ่านว่าการ์ดมาแล้วนะฮะท่านก็จะเลื่อน เพลงที่ท่านอัดไว้ไม่ว่าจะเป็นสตรงสตริงอ่ะผมเอาเพลงที่ห้าแล้วกันนะแล้วเราก็มาดูว่ามันทำงานยังไงก็กดปุ่มนี้แหละครับ เสียง อันนี้ก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังแบบเล่นยังไม่เก่ง หรือว่า อัดไว้เวลาจะไปร้องกันในบ้านนะครับ ก็เป็นคาราโอเกะให้เราลองได้ แล้วก็จะเล่น คอรัสไปด้วยในตัวหรือเล่นไล่สเกลโซโล่ไปในตัวแข่งกันก็ได้นะฮะอันนี้ ก็สามารถตัดเสียงออกได้จากช่องนี้ฮะ นะฮะ โอเคครับอันนี้ความบันเทิงอันดับแรกนะครับ อันดับสองก็คือหลายคนก็ถามเออแล้วมันเล่นจังหวะไทยได้ไหมอะไรได้ไหมก็ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นได้ครับแล้วก็เก็บได้ร้อยจังหวะทีเดียวครับจากปุ่มนี้ครับ คุณก็เข้ามาที่ user นะครับมุมซ้ายมือ ที่ผมโหลดเก็บไว้นะครับก็ได้รับ จังหวะจากทาง ร้านที่ให้มานะครับ นะฮะ เราก็ดู ก็เป็นสามชาตินะครับ สามชาตินะฮะ ตอนนั้นผมจะเก็บไว้ในแบงค์แบงค์ด้วยนะฮะ มาดูว่าผมเก็บตัวไหนบ้างอ่ะ นี่ สตริงช้าๆไว้สำหรับคนที่น้องๆที่เป็นคลอสตริงอยากจะเล่นนะครับผม เมื่อกี้ก็ สามชาไปแล้วอันนี้โบลาโลนะครับ อันนี้โบลาโลเล่นเพลงลูกทุ่งลูกกรุงช้าๆนะฮะจังหวะเย็นๆนี้ก็โดน อัดมาเก็บไว้เรียบร้อยที่แบงค์สามนะครับ แบงค์สี่นะจังหวัดไทย อะไรเอ่ยหมอลำ นะครับหมอลำ นะฮะ มันก็เก็บไว้ให้ท่านได้ดูกัน ที่ห้า ลำวงครับลำวงออกไปใต้นะ ลำวงนะครับ หกนี้สาวบางโพนะฮะนี่เป็นเพลง นะฮะ นะฮะ ก็ ถือว่าตัวนี้นะฮะในราคาที่ไม่แพงมาก เหมาะสำหรับ ทุกวัยเลยนะฮะไว้ใช้งานนะฮะอันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะครับผม เดี๋ยววันหน้า ผมได้ความรู้อะไรเยอะๆมาก็จะมาลงให้ทุกคนได้ ได้อ่านได้ชมกันนะครับสำหรับ ดับเบิลยู เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะก็ถือว่า เป็นคีย์บอร์ด ตัวดีๆสำหรับ Casio นะครับใครที่ชอบยี่ห้อ Casio ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะครับ ก็เล่นจังหวะไทยจังหวะต่างๆได้นะครับโทนเสียงตั้งแปดร้อยโทนเสียงสองร้อยห้าสิบจังหวะในตัวเครื่อง แล้วก็โหลดได้อีกเอามาเก็บไว้อีกร้อย จังหวะนะครับถ้าล้นจากนั้นก็เก็บไว้ที่ card reader นะครับเล่นเชื่อมต่อ Portable ยู เอส บี เข้ากับ คอมพิวเตอร์นะครับ นะฮะพกพาสะดวกครับน้ำหนักก็ผมคิดว่าไม่ไม่หนักเข้ายามาฮ่าก็ประมาณ สิบโลแค่นั้นเองนะครับก็มีขาตั้งอะไรพร้อมมาให้หมดนะครับครบเซตนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับ Casio นะครับ เราค่อยๆศึกษาหาความรู้กันไปนะครับสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ นะไม่ว่าจะเป็น พวกทำนองช่วงเสียงอะไรต่างๆผมก็ถือว่ามันลูกเล่น ก็ดีทีเดียวนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเรื่องการโหลดจังหวะไทยเข้าเครื่องตัวนี้ แล้วก็การแต่งแต่งเสียงนะครับแต่งจังหวะนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาอธิบายให้ฟังนะครับวันนี้ก็แค่ดีมอนแบบ รวดเร็วเนาะก็เกือบแปดนาทีแล้วขอบคุณมากครับ